ค่ะครูปอยค่ะ ผู้อำนวยการศูนย์ดูแลและส่งเสริมพัฒนาการเด็ก Baby Center ค่ะ Baby Center ให้ความสำคัญกับการเจริญเติบโต การเรียนรู้อย่างมีความสุข และการประเมินพัฒนาการเด็กตามวัย ให้เด็กทุกคนมีพัฒนาการที่สมวัย และเรียนรู้อย่างมีความสุขค่ะ เรามีโปรแกรมทั้งหมด สาม โปรแกรมแต่ว่า สี่ ห้องนะคะ โปรแกรมที่ หนึ่ง ก็คือโปรแกรม Daycare สาม เดือนถึง หนึ่งจุดสอง ปี ตรงนี้จะเน้นการเจริญเติบโตด้านร่างกายให้น้องอ่ะมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง เพื่อเรียนรู้สิ่งต่างๆ ตาม Sensory Play นะคะ ผู้ดูแลตรงนี้ก็จะเป็นครูแป้งค่ะ โปรแกรม Daycare
สวัสดีค่ะครูแป้งนะคะ นางสาวมนทิลาสิทธิเวชเป็นครูประจำชั้นห้อง Day Care ค่ะ จบหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลการดูแลเด็กค่ะ ในส่วนของห้อง Day Care นะคะ คุณครูก็จะเน้นการพัฒนาการในกล้ามเนื้อในส่วนต่างๆนะคะ แล้วก็การดูแลเด็กในส่วนของสุขภาพความสะอาดนะคะ คุณครูก็จะมีการฝึกพูดคุยกับลูกน้อยของเรานะคะ ให้มีการตอบโต้สื่อสารในทางที่ดี แล้วก็จะมีการเน้นการดูแลเด็กในชีวิตประจำวัน เช่นการฝึก บี แอล ดับเบิลยู การปฐมพยาบาล เราจะให้ความรักความห่วงใยต่อเด็กๆนะคะ
ค่ะครูพลอยนะคะ นางสาวสุจิตาคงวีรวัฒน์อยู่ห้อง Day Care ค่ะ จบการศึกษาปฐมวัยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ ในส่วนของห้อง Day Care นะคะครูพลอยจะคอยทำหน้าที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการของเด็กๆควบคู่ไปกับครูแป้งค่ะ
Pre Nursery พี วัน เรามี Pre Nursery สอง สอง section ก็คือ Pre Nursery พี วัน แล้วก็ Pre Nursery พี ทู Pre Nursery พี วัน นี้จะเป็นครูประจำชั้นจะเป็นครูอ้อมนะคะ เราเรียนรู้ตามหลักมอนเตสซอรี่ค่ะ
สวัสดีค่ะครูอ้อมนะคะ นางสาวสุนิสาด้อมกลาง เป็นครูประจำชั้น Pre Nursery One ค่ะ จบการศึกษาปฐมวัยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะค่ะสำหรับความเชี่ยวชาญในการดูแลเด็กนะคะครูอ้อมจะจบหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยโดยตรง โดยการดูแลเด็กตั้งแต่แรกเกิดถึง หก ขวบครูอ้อมจะมีการจัดการเรียนการสอน โดยการจัดแผนการจัดประสบการณ์ การดูแลเด็ก มี การสอนหลักสูตร ไอ อี พี อย่างเช่น Pre Nursery วัน จะมีการเรียนการสอนแบบ Montessori โดยเด็กผ่านการ โดยเด็กเรียนรู้ผ่านการเล่น และการลงมือทำจริง เด็กๆทุกคนจะได้ร่วมกิจกรรมทุกคน โดยมีครูพี่เลี้ยงดูแลตลอดเวลานะคะ จะมีการเรียนรู้ผ่านการหนึ่งต่อหนึ่งกับคุณครูค่ะสำหรับผู้ปกครองที่สนใจนะคะ สามารถดูกิจกรรมผ่าน เพจของ Nursery ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะครูบิมนะคะนางสาวสุภัสราสุขกำปังค่ะ เป็นครูผู้ช่วยห้อง Pre Nursery One ค่ะ ตอนนี้เป็นนักศึกษาฝึกงานจากโรงเรียนมุจลินทรบริรักษ์ค่ะ
ส่วน Pre Nursery พี ทู นะคะ ก็จะเป็นครูมุกและครูจ๋า เราเรียนรู้ผ่านเกมค่ะ เรียน Game Based Learning ค่ะ
สวัสดีค่ะครูจ๋านะคะ นางสาวธัญลักษณ์ฤทธิ์นอกค่ะ จบการศึกษาประถมวัยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ กิจกรรมสำหรับห้อง Pre Nursery ทู ของเรานะคะ จะจัดการเรียนการสอนผ่านเกม หรือ Based Learning ค่ะ ซึ่งจะใช้เกมนะคะ เป็นสื่อกลางในการเรียนรู้ของเด็กๆค่ะ
ส่วนโปรแกรมที่ สาม ก็คือพี่โตของเราที่สุดก็คือ สามถึงหก ปี ตรงนี้น้องจะเรียนรู้ผ่าน สเต็มค่ะ ให้เด็กๆเรียนรู้สเต็ม สิ่งที่ครูปอยเน้นนอกจากสเต็มก็คือศิลปะบำบัด เพื่อให้เด็กได้มีอารมณ์และจิตใจที่คงที่ แล้วก็มีความสุขอยู่ตลอดเวลาค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูปิ่นนะคะ นางสาวพัชรีหินดำค่ะ เป็นครูประจำชั้นห้อง Preschool ค่ะ คุณครูจบหลักสูตรทางด้านศิลปะบัณฑิตค่ะ มหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานค่ะ คุณครูมีความเชี่ยวชาญทางด้านการสอนศิลปะบำบัดค่ะ ค่ะสำหรับเด็กๆห้อง Preschool นะคะ คุณครูจะสอนการเรียนการสอนแบบ STEM STEM S T E M คือการเรียนแบบบูรณาการทั้ง สี่ หลักวิชาค่ะ ได้แก่วิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ เทคโนโลยี และคณิตศาสตร์ค่ะ การเรียนแบบ STEM มุ่งเน้นให้นักเรียนนำความรู้ทั้ง สี่ หลักวิชา ไปใช้เพื่อแก้ปัญหาในชีวิตจริง และพัฒนาทักษะที่จำเป็นได้ในโลกยุคปัจจุบันค่ะ
สวัสดีค่ะครูอุ้มนะคะ ชื่อนางสาวพิทยาหันโคตจบหลักสูตรธุรกิจสถานพยาบาลค่ะ ผู้ช่วยห้อง preschool ค่ะ
สวัสดีค่ะครูบุ๊กนะคะ นางสาวอันธิกาบุญแก้วค่ะ เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการค่ะ
พบกับคุณครูที่น่ารักของเราเลยนะคะ คุณครูที่น่ารักของเรามีความเชี่ยวชาญและก็เป็นมืออาชีพมากค่ะ